ไข่แม่เฒ่าจะได้อึ่งบ่แม่ไข่ บ้านนี้ก็ซื้อเอาใหม่โลหนึ่ง
มันปนกันไข่กับบ่ไข่
โลสองแสน
มันบ่มีอึ่งมักอย่างหั้นนะอีแม่เฒ่าเรากินบ่ได้เด้ออึ่งอันนี้นะยาย
มันก็บ่หลายปานใดดอกสองเซโลหนึ่ง
ฮะ
อีแม่เฒ่าเรากินบ่ได้แล้วกูปวดขาแล้ว
เออกินเลยกินข้าวมันคือหนึ่งอย่าง
เราอยากโอ้กูอยากเลยเนาะ
อย่างผู้เป็นแขกแดงฮะเด้
อึ่งกินนี่ก็ผู้ละผู้ละโตสองโตก็อิ่มแล้วส่ำนี้ก็เมา
เราอยากอึ่งมักอย่างหั้นเด้
ขึ้นก็ยัง
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า
สบายดีเด้อพี่น้อง
ว้าเมื่อคืนนี่ ตอนที่เฮาเมียนของแล้วลมแฮงๆเลย จอกจนตกแตกเบิดตื่นมาเท่าน้อง เดี๋ยวสิไปเก็บมาถั่วพี่น้อง
เก็บบักถั่วมาไว้ตำพี่น้อง
บ่สิมาไว้ใส่ตับนั่นแหละ
อ่ะบ่
มาปลูกรุ่นใหม่น่ะมันเป็นหมากแล้ว ตื่นมากับบรรยากาศดีเด้เมื่อคืนนี้ฝนอ่ะฝนตก
แม่น อากาศเย็นดีเนาะ สดชื่นพร้อมพี่น้อง
ตกบ่แห้งดอกมีแต่ลมมา
ไข้ก็บ่ตกอยู่
งัวตายแล้วพี่น้องแถวบ้านนี่ได้ยินเสียงประกาศผู้สาวแล้วว่างัวตาย
อ้าๆมา
งัวเป็นโรคหั้นเด้โรคเลือดดำนะ
อืม
เป็นตาย้านเด้ บางคนเขาเจ้าผู้โชคให้น่ะตายเบิดฝูงเลย
อืม
เยโล
โลยีลา
ฮะ
เงินเดือนอันนี้ยังออกจากกินต้มไก่
ชวนบ่เข้าไปนั่นแหละ
โอ้พี่น้องอยากอยากกินหยังเกาะ
อยากกินต้มไก่อยากกินต้ม้ไก่
โอ อยากกินต้มไก่พี่น้อง
เดี๋ยวไปใช้วันนะ
เฮามีแต่เป็ดติในเรือน
ก็ให้ไหมให้เข้าไปไหมนะคะ
โอ้ย อากาศสดชื่นคักพี่น้อง หายใจเต็มปอด
มักถั่วอีแม่น่ะบ่ได้ดกแต่คนอื่นปลูกเขาจังดก
มันเป็นนำแนวน้ำพันธุ์มาจาก
บ่บ่อันเดียวกัน
หรือว่าเป็นนำเฮาบ่
มาใส่ตำ มื้ออื่นวัน
เด้มันกระดูก
มื้ออื่นตลาดวันอาทิตย์พี่น้อง วันนี้มันเป็นมะรุดสวยๆไป
เนาะมันคือเป็นแบบนี้อะพี่น้องมันเป็นน้ำพันธุ์มันบ่หรือว่าเป็นนำคนปลูก
มันแค่ได้บ่ได้หด
เนาะ เด้มันกระแดง
ฝนตกก็เลยบ่หดมันมื้อนี้มื้อน่ะมื้อแลงก่อน ก็บ่ได้ซุ่มปานใดดอก
มื้อแลงจั่งรดมัน
มื้อแลงจั่งสิหด
มันได้น้ำฝนหน่อยหนึ่งมันก็ชื้นแล้ว บ่ได้คือน้ำหนองหรือน้ำหองรดจั่งใดก็บ่อยากชื้น
น้ำหอง ถั่วเก็บถั่วก่อนพี่น้อง
เน่
มาเด้อพี่ลูก เอามาออกมานำหมาก็ได้ สองโตสามโตอยู่ออกมานำ วุ่นวายกันแต่ละมื้อนะ
อยากแต่นำลูกนำเต้าพี่น้องจักหมูหมาเป็ดไก่
ใครจะเอาเป็ดเข่ากล้องไว้เมื่อคืนนี่ลมพ้นมาทำไมสัตว์ตายเบิดตื่นมานะ
อืม หนาวตายเบิด
เออ
มันยังน้อยเด้อพี่น้องคันมันใหญ่มันก็บ่เป็นหยังดอกคันส่ำบุญรอด ตากลมตากแดดตากฝนก็ได้
ได้บ่
ลองเด้ ลองเด็ดมากินดูจักอันหนึ่ง นี่บ่ได้ฉีดหยังดอกวะ นี่มียา
แล้วก็ฉีดยามันเป็นเพียมาไปกินนะ
เออ
กินทุกทีบได้
กินเมื่อเพราะว่าหากออกสักเขางอกๆพุ่นเนาะ
อากาศดีขนาดเลยเนาะตื่นมาเนาะ สดชื่นแบบอากาศปลอดโปร่งบริสุทธิ์นะ
ดีใจแฮงเด้อ
แมงขนูนเริ่มมีแล้วแล้วสิพาไปยังแมงขนูนเริ่มมื้อหน้าแต่ว่า มันโตบ่ทันแข็ง
มาเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้อง เครืออิหยังก็สลอยนะ เครือมะอิหยังก็มักถั่วมักบวบสลอยเลยพี่น้อง อ้อบ่เป็นเลยมักบวบเพิ่น บ่มีฮอดหมากพี่น้องมีแต่เครือ เห็นหมากเดียวแท้แหละอยู่นี่พี่น้อง <laughs> กับหมากที่สอง จักแนวใดหมากบวบสลอยพี่น้องเป็นน้ำพันธุ์หมากแข็งแกแลกอยู่ในนี้พี่น้องหยิกบ่อยากลงแข็งแฮง
เป็นเพี้ยมันอยากตาย ไอ้ข้างเก่านี่นะข้างใหม่ มักแปบก็เป็นเด้พี่น้อง
ไม่ใช่
มันเป็นเพี้ยเนาะมันเลยอยากตายฝนตกแล้วมันทางกระเขียวขึ้นมานะ
อืมแม่น มันอยากมันอยากอิหยังก็มันอยากกระแดงเนาะ มันอยากแห้งตาย
นี่นะอีแม่ละปลูกซับใส่กันพี่น้อง
จักหมากบวบจักหมากถั่วจักหมากแปบบาด
มันละขึ้นงามตีหมักแปบเลยสิไปสู่หมักแปบน่ะ
แม่น
นี่นะ
ตีกันบ่ <laughs> พี่ สู้หมากแปบบ่ได้เนาะ หมากบวบสาวลอยก็บ่เห็นพี่น้องมันฝั่งนี้ บ่มี
มันบ่ค่อยเป็น
หมากบวบโซตาย
ออกมาเด้อ
รอด้วย
มาเด้อ
พี่น้อง
งาม
เบิ่งหมากบวบเขาไม่ถาวรบ่นี่
มันเกิดเอง
เบิ่งของข้าเจ้าเกิดเองนะพี่น้องเบิ่งงามขนาดเบิ่งของสลอยนะตัดภาพมา อันนี้เนี่ยมันหมากมันออกที่เขียวๆพี่น้องอ่อนๆนะ แซ่บเด้ออ่อนๆของสลอยเนี่ยแข็งกระดันขาวจนพูน บ่เป็นตะกิน
เห็นมันใหญ่มันบ่ไปนะคะได้
เอ้าแม่ทะเลได้ลูกน้อยบ่
สบายดีพี่น้องจ้า ได้ลูกน้อย
ได้ลูกน้อยอีกแล้วบ่
ได้ลูกน้อยเชียน
โอ้แม่บุญ
ได้ลูกน้อย
คอยแมลงจะซื้อวดดอก
ข่อยหดแล้ววานนี่ก็ข่อยชูข่อยใช้พูดใช้พุย
คือซีซุ่มๆเออ
หวานเนาะวะ
คือซีซุ่มๆเลย อ่ะลองเพลงลูกว่า
มันชุ่มอยู่ใช้พุยแล้วก็เลยมาหดอีกอย่างมัน หาดพุย
บ่งเขาดีเนาะของชุมเจ้านะ
อยู่แถวเทิงแถวให้นาแถวลุ่มเนาะ
คำบ่เลาะบีบ
บีบคู่มืออ่อยปรากฏว่าแห้งขาแห้งลายต้น
มันจะเป็นตาเอาเลย
บ่
หนึ่งน่ะสี่หาโต
บีบกับบ่ไหวป้า
บ่บีบบีบปุ๊บมันก็ออกมาใหม่เลยมันก็บ่เบิดจักเทื่อ
โตโตน้อย เออมันแมงอันนั้นไปไข่ใส่ตัวน้อยๆช่องชมือใหญ่ช่องชมือใหญ่
ฮะ แม่น
ที่ได้กินอยู่บ่นะ
บุ่งหลายบุ่งเขา
ตายเหนียวอะไรนะ ลงแต่ใบลงแต่ยอดไปสองหมาก
โอ้ยจักปรุงน้ำซะบ่ให้ห้องอยู่
จักลูกบ่ได้หา
ป้าเมื่อ
ลูกเป็นกำลังจ้อง
ไป
ได้หมดตัวเลย
คน
ข้าวโพดอีแม่พี่น้อง ออกอันนี้แล้ว ออกดอกออกหยังแล้ว เริ่มเห็นอันอันนั้นมันพี่น้องหมออ้อยมันแล้ว <laughs> เริ่มมันสิออกหมากแล้วอันนี้ของอีแม่ก็ นี่ก็กรงขังตั๊กแตนหัวหน้า แดดเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวสวยไวขนาด พูนพูนพูน <laughs>
ใช้บ่โหลด
โอ้ สมุน สมุนเพิ่นก็นั่นล่อขึ้นรถ
มาที่เมื่อเลยบาดนี้เมื่อเปิดห้างก่อนพี่น้อง ขึ้นลูกขึ้น พี่ยูโรจะมาพี่ลูก ยูโร ยูโรมาพี่ข้างพี่มาพี่ข้างพี่ จะมีบอลขึ้นได้ จะต้องชี้ทั้งกลาง หายจากมือไงเอ้ยเอ้ย
จักลูกผู้ใดเนาะอันนี้นะฮะ
ไปขึ้นขึ้น หอมไปขึ้นนะเงินผู้ขึ้นได้อยู่
ขึ้นบ่ได้ดอก คันบ่เอาขาค้ำรถขึ้น
ไป เห็ดเนี่ย บรรยากาศดีมากแน่บาดนี้โอ้ยสดชื่น เขียวขึ้นวือวือ
หญ้ากะ เริ่มเขียว
มันก็อย่าเขียวอยู่ฝนตกหน่อยหนึ่งก็ได้
แม่ง่วง ปล่อย ปลา
งัวควายก็ติดโรคเริ่มตายแล้ว เห็นเขาเจ้าประกาศเมื่อเช้านี่ตายตัวหนึ่งเนาะ
มา
เข้าเมื่อ เอาเงินให้แม่น้องเมยไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้แสนหนึ่ง
มา
ให้น้องเมยไว้ซื้อบัตรเติมเงิน แสนหนึ่ง ให้น้องทำแสนหนึ่ง ให้เจ๊แหล่สองร้อยให้สบุญร้อยหนึ่งพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปดอก อันนี้ก็ให้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ มีหน่อยก็ให้หน่อย ก็ปั่นกันใช้เนาะพี่น้อง ก็เอาให้เอาให้อยู่แต่ว่าสำหรับบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเด้ บางเทื่อก็ถ่ายบางเทื่อก็บ่ได้ถ่าย พอใหญ่เลิน พอใหญ่เลินนั่นได้สิไว้ท่าให้ตอนเฮ็ดเตียงแล้ว อะยังสิให้เลา ยังติดหนี้ค่าโตเราอยู่เด้อพ่อใหญ่เลินน่ะอ้อย
ค่าโต๊ะเราน่ะห้าร้อยแต่เรา มันบ่ได้กำไรแล้วมันบ่ได้ขึ้นเราเพิ่มให้เราอีกเป็นหกร้อยเรา บอกกับเรา
อันนี้ก็มันเป็นน้ำใจของเฮาเล็กๆน้อยๆอยากให้นั่นแหละ เขามาเปิดร้านต่อ
โยโย
โยโย่ถึงแล้ว
โยโยโย
ฮอดแล้วบ้านของเรา แล้วก็อยู่กันสามคน
<laughs>
ว้าวไปนั่งเตียงใหม่
โอ้ยนอนเฉยแล้วมือตามมองอยู่ปากอีกแล้วฮะเกยแล้วแหลกคน เจ้าแม่ยังเขาหัวไปจากเพื่อน
เอาแม่เอามาทั่วเอา
เดียวไว้ต่ำทำยา
ไว้ต่ำ
ปีกใหม่อีกเบิดแล้วเขามาซื้อ
ไว้ไผ่ ไผ่มาซื้อ
เด็กหน่อยมันจะดูแล้วเขาเคยมาซื้อ
มันนี่วันหยัง
วันเสาร์แม่นบ่
เออ อากาศโคตรสดชื่นเลย เดี๋ยวสิมาเปิดร้านนะจ๊ะวันนี้ เงียบสองมื้อละห่านต่ำกันนะเฮ้ยผ้าห่านต่ำเขาคือลงนะนี่โอ้ย มาแปลงให้ไหมในเฮ็ดบักแพง
เอียง
ก็เข้าไปทางในให้แน่ เจ้าก็แปะให้ไหมเนี่ย ก็เข้าไปมันยาวโพด
เอาเป็ดออกมาปล่อยพี่น้อง ปล่อยใส่คอก คันบ่ปล่อยมันพันสิตายเดะ อืม ถ้าแม่นบ่เก็บเมื่อคืนนี่นะตายเบิดพี่น้องเอ้ย
ตายเบิดค่ะ
ให้แต่บ่ว่าเอามาเก็บไว้แล้วเอาเข้าไว้ เอาเมื่อคืนฝนตก เป็ดมันยังน้อยนะมันยังอาบน้ำบ่ได้พี่น้องเอ้ยถ้ามันอาบน้ำเล่นน้ำหลายแล้วมันตาย
เบิดหรือบ่
แล้ว
โอ้ไม่ไปขี่มัน
ปะไว้นั่นน่ะแม่มันจะเข้าไปสน เทออกขี้
ไม่ได้ออกไปเม่นเลยแหละ
พี่น้องเพิ่นมากินน้ำนี่เด้ โอ้ย บ่ได้ย้านคนเด้พี่น้อง เห็นคนอยู่ไสละแล่นมาหาโลด
ยังก็จักโตอ่ะนี่นะ
ก็สิบแปดทางบุญรอดนั่นแหละ
อืม ตะกี้สาวป่ายตายเป็นชิบป่ายพอ
ตายทีละโตสองโตมื้อละโตสองโตพี่น้อง
สามสิบไปแล้ว มันตายสิบกว่าโตผู้ใดตะกี้สามสิบป่ายพอ
นี่มันลงเล่นน้ำแบบนี้แหละ
อืม
แล้วมันตายมันบ่แข็งแรง เล่นหลายก็บ่ได้น้ำนะเป็ดน้อย
โอ้
มันเล่นแล้วแล้วมันหนาวเนี่ยพี่น้องมันบ่มีแม่มันกบให้มันมันตาย มันเปียก เทออกไหมเอาอันใหม่ใส่มันวะ
มันหันเลยใคร ใครดอกมันหันเลย
พี่น้อง ก็สิปล่อยมันไว้อยู่นี่แหละพี่น้องให้ค้างหมดมื้อคันฝนตกจังสิมาเอามันเข้า กาวฝนสิตกยามมื้อแลง คันปล่อยเลยแล้วมันสิตายถือฝนหัน เบิ่งนะผู้อัน นางบุญรอดนะ
นางขี้ดื้อนี่นะ ขี้ดื้อขี้ดื้อ
ใหญ่กว่าหมู่
ยายก็หมดนี่
เบิ่งบ่ได้ย้านคนนะบ่ย่างไปหา
อ้วนอ้วนในเตรียมกับจะลูกยาวกับยาวไป
ตอดกิน ขายาวเป็ดอันนี้ พอไหมพอแหละ มันสิกินบ่เบิดมันสิเสีย
พอ หมดแล้วมาตึกเขาช่วยมาแล้วหมดพันหลักมาตึก
มาตึกกับมันกินหมดเด้อเป็ดมันกิน หมดใหม่ๆ นี่จะเพิ่นมากินน้ำนี่ใช่
กินแค่แล้วก็ลงไปกินน้ำไอ้พุ่น
เป็ดน้อยกาบกาบ จากไข่ลูกกลายเป็นเป็ดพี่น้อง เห็นน้ำ โอ้นางบุญหลอดเห็นคายืนพูนสงสัยอันถอดถอดคนแล้วสิเป็นสีขาวพี่น้องมึงนางบุญหลอด
อืม
มันสิเป็นตัวสีขาวแม่น
คนลนหมดเลย
คนหล่นมันเปลี่ยนมาเริ่มออกขาวออกเลยเด้
คันคันอีบุญนั่งบุญรอดนั่นแล่แล้วก็แล่นั่งคนลุงรู้ไม่ซ้ำกับแม่เพิ่นชื่อเพิ่นชื่อเพิ่นก็ได้
อืมมันใหญ่กว่าหมูเด้
ชื่อเพิ่นสินาไว้อยู่เพิ่นเที่ยวลงมันตะนำนะ
ไอ้ดอกมันมีแดด บุเล่น
อันกินอิ่มแล้วเพิ่นขึ้นไปใส่คนนำมาแล้ว
น้ำเป็ดหน่อย มันเริ่มมันหันแล้วมันลายมือแล้วเป็ดนี่ตัวนี้มันบ่ลายมือแล้วมันหันแล้วมันบ่ตายดอก มันตายเฉพาะพวกอันพิการนะพวก พวกที่บ่แข็งแรงมันตายพี่น้อง เหลือแต่พวกแข็งแรงนี่ล่ะตายบ่ตาย
เรากินแล้วเรากินน้ำเรากินแล้วแล้วเรากินน้ำ
บุญรอดน่ะสิออกสีขาวเลยเด้เปลี่ยนคนใหม่เป็นสีขาวเนาะ ถือว่าเหลือหลายเติบอยู่สิบแปดตัวเนาะ พอได้เก็บไข่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะเชียวออกหน้าเนาะ
ค่ะ
ฝนตกจะเสียมันเขาพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ พอกันคลิปหน้าไปแล้ว
สบายด
สบายดีี ฝากกดไลค์ให้บุญรอดเด้อพี่น้องเนาะ
ไปไป